ขอดีกว่านะคะ แต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องเห็นเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็เลย นิสัยเสียไม่ค่อยขอ <laughs> ไม่ค่อยจะขอ สวัสดีค่ะพี่สารพียังไม่หลับเหรอ นอนดึกนะนะ ยังไม่หลับเนาะ ฝั่งนี้เริ่มดึกเย็นแล้วนะคะ ที่จริงนะฝั่งที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่อะฝนมันตกนะคะ ก็เลยอ่ะกลับบ้านนะคะ ไม่งั้นนี่เราอาจจะได้อยู่นานแหละนะคะ แต่ว่าฝั่งนู้นฝนตกนะคะ แต่ว่ามาถึงที่บ้านแล้วฝนไม่ตกนะคะ มาถึงบ้านฝนไม่ตก พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไป พรุ่งนี้อาจจะไปไล่ตัวเองนะคะ ไปไล่ตัวเอง ไปถางหญ้า เพราะหญ้าเยอะมากนะหญ้าเยอะเยอะ อันนี้คือต้นเห็นไหมต้นนี้ อาจจะไม่เห็นเนาะนี่ต้นนี้นะคะ แตงกวา cucumber นะ my cucumber นะ have to see when it's growing up. Okay, my cucumber. I plant many hole in here, but I don't know it will growing up. That's one thing. <laughs> นะที่ไร่ก็เริ่มขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ cucumber ส่วนอันนี้คือเมล็ดที่เราปลูกเนี่ย เราปลูกไม่หมดที่ไร่ไง ก็เลยเอามาปลูกที่บ้านนะคะ เอามาปลูกที่บ้านแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นดี ตอนเล็กๆเนี่ยขึ้นดีนะขึ้นดีอยู่เนี่ยนะต้นนี้มีห้ากิ่งมาห้าต้นเนาะต้นนี้มีต้นเดียวเนาะก็ใส่เยอะอยู่นะ ประมาณห้าหกต้นเลยอะนะคะห้าหกต้นนี่ อันนั้นก็แตงกวาเหมือนกัน โอ้ยไม่ใช่ เออแตงกวา แตงกวา cucumber นะคะ ส่วนอันนั้นก็เป็น long bean นะคะ long bean เป็นถั่วฝักยาวก็มีอยู่นะคะ ปลูกถั่วฝักยาว ยอดผักนี้กำลังงามนะคะกำลังน้อยๆกำลังแตกยอด พอดีแบบเอาไปต้มนะคะ ไปต้มกิน อร่อยแซ่บนี่ต้นนี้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 เห็นไหม ใครชอบกินบ้างนะคะ มาเก็บได้นะคะ มาเก็บได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปทำไร่ไง ก็อาจจะไม่มีคนกินนะกะว่าพรุ่งนี้จะพาเด็กไปปิกนิกนะคะ เพราะว่ามีคนเขาไปปิกนิกกัน แต่เราก็ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจนะคะ มีหลายต้นเหรอมีหลายต้นอยู่นะ ขึ้นมาละหลายต้นหลายต้น ตูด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 นะมีนู่นสวย นี่ผักหลังบ้านทั้งนั้นเลยนะคะหลังผักหลังบ้าน อันนี้อันแก่แล้วแหละนะปลูกตั้งแต่นานละเห็นไหมแก่แก่ <laughs> มันแก่แล้วมันก็จะไม่ค่อยมียอดเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่แก่เนี่ย ยอดของมันอะจะสวยนะคะ ยอดกำลังงาม วันก่อนน่ะ บอกลูกสาวว่าให้ไปต้มให้กินใช่ไหม รู้ไหมว่าลูกสาวมาเก็บอันไหนนะคะ ลูกสาวเขามาแล้วพ่อเขาบอกว่าอยากเอาเก็บอันที่มันมีดอกนะคะ เก็บอันที่มันมีดอกใช่ไหม แล้วก็ไม่ ลูกสาวไม่รู้ไง ยอดแบบนี้ไม่เก็บนะคะ แต่ลูกสาวรู้ไหม ลูกสาวไปเก็บอันไหน นี่ ยอดแบบนี้นะคะ ถึงแม้จะแก่งักๆ เลยจ้ะ นะ คุณลูกสาวเขามาเก็บดอกนะ เขามาเก็บดอกแบบนี้แหละ ไปต้มให้แม่กิน <laughs> ตลกมาก บอกลูกสาวว่า เธอทำเยอะไหม บอกแม่ว่า ทำเยอะอยู่นะ พ่อบอกว่า enough นะคะ enough เราไปดู อู้ กำแค่นี้เองนะ กำแค่นี้จริงๆ นะคะ ลูกสาวทำนะคะ ลูกสาวต้ม กำแค่นี้เอง แล้วโอ้โห ไม่พอกินหรอกนะคะ เราก็มาเอาหม้อใส่นะคะ แล้วก็มาต้มใหม่ มาต้มแล้วก็บอกลูกสาวว่า ต่อไปมา ให้มาเก็บเนี่ย เอาเก็บอันที่มันเป็นแบบนี้นะ อย่าเก็บอันที่มันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มันแบบยังกินได้อยู่แหละ แต่ว่าลูกสาวเก็บอันนี้ อย่างเงี้ย ตัวเล็กๆ แห้งๆ เงี้ย อันที่มีดอกเงี้ย ลูกสาวเก็บอย่างนี้เลยจ้ะ อันที่มันมีดอกเงี้ย ตลกมาก บอกลูกสาวว่า ไอ้ที่มันมีดอกเนี่ย กินไม่ได้แล้ว มันแข็งนะคะ มันแข็ง ไอ้แม่ไม่มีฟันนะคะ กินไม่ได้ <laughs> นะ บอกลูกสาวไปไงว่า ต่อไปเนี่ยให้มาเก็บเนี่ย มาเก็บอันที่มันแบบสวยๆ นะจ๊ะ